บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สิ้นกาลและนานเทอญ
ปลอดภัยแต่เราก็ไปบูชาได้แต่เขาบอกว่าไปติดร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีขายดีแต่ไปติดรถยนต์แล้วก็ ปลอดภัยก็ปลอดภัยแต่เราก็เข้าไปดูได้สำหรับวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อ แต่พ่อ
ตอนนี้ก็มี หลวงพ่อท่านพระอาจารย์ท่านได้มาตรงนี้ท่านก็เป็นโฆษกที่มีฝีปากในการประชาสัมพันธ์ หน้าที่กองอำนวยการ ได้ก็มารับได้ที่นี่ได้รับจองแล้วก็ท่านที่ทำ
เศรษฐีหองจีงาดอกไม้ธูปเทียนทองเกเกี้ยมต่อหรือจอคำว่าเกเกี้ยมต่อหรือจอในสถานี
จะเริ่มบูชาครูด้วยแล้วจะบอกว่าครูยังจะตัดเป็นและท่านทำก็
พี่สาวน้องสาวนะ ทำบุญอิฐหินดินปูนทรายกันสักยี่สิบบาทหรือยังนะจ๊ะ นี่ละแบงค์บุญที่เขาสร้างไว้ท่านเห็นนี่ไม่ใช่ภาพลวงตานะเป็นภาพจริงๆ แล้วมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านรอดไปรอดมานี่เขาอธิษฐานจิตเอาไว้ เป็นบุญเป็นวาสนารอดไปท่านเชื่อว่าบุญมีจริงท่านก็ทำ ถ้าท่านไม่เชื่อว่าบุญมีจริงท่านลองทำดูติดสักใบแล้วท่านจะมีความสุขอาจจะไปถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีคนต่อไป ของเมืองไทยใครจะไปรู้เอาเชิญกันได้ ต้องจดหัวจดเก้าอธิษฐานให้ดีนะคุณหนูคุณน้องนะ มาจากวัดนะมาจากไหนจ๊ะ อ๋อมาจากเขาย้อยคนเพชรบุรีคนใจดีนะคนใจดีใจเด็ดวันนี้มีโอกาสก็อยู่ที่เมืองเพชรบุรี มาสร้างบุญที่วัดเสาวคนธ์ก็อยู่ที่เพชรบุรีจากกรุงเทพก็ดี สาครก็ดี
ทรัพย์ของข้าพเจ้า พุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สิ้นกาลและนานเทอญ
แต่วันนี้เรามีโอกาสเราก็อธิษฐานร่วม
เป็นเจ้าภาพเอาไว้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้าคนนั้นไม่หนีเราไปไหนแล้วเรานั้นหนีคนไปเนี่ยเขาเรียกว่าวิมานแก้ววิมานทองของเราแล้ว และก็อย่าลืมสร้างพระเราจะสร้างพระประธาน ในอุโบสถนั้นเราก็สร้างได้ เราก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรตั้งอยู่ตรงนี้ให้เราได้กราบได้ไหว้อธิษฐานใส่เลยจ้ะนั่นเราจะเริ่มเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตเราจะเราไปมาหลายวัด ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังไม่ได้ก็บอกตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละสามสิบห้าแต่ถ้าท่านอธิษฐานใส่ไว้ในโรงลูกนิมิตใส่ไว้ในตู้ หลายคนหลายท่านหลายคนหลายร้อยหลายคนหลายล้านเราก็
ช่วยหันมาทองสักหน่อยได้ไหม
นะครับนะ ในช่วงนี้นะโอกาสยังว่างๆอยู่
พระไตรปิฎกอยู่หัวใจของพระพุทธองค์
หนูๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่
ท่านเปลี่ยนพระไตรปิฎกหนึ่งเล่มมันมันได้หัวใจพระพุทธองค์ไป
ที่บ้านนะทุกๆท่านเลยนะครับ
นะอยู่ในหัวใจของท่านนะ
นะไม่ว่าจะบรรดา
ตั้ง
ก็ขอเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจหันหน้าไปพระ
ขอเป็น
เป็นเจ้าภาพเปลี่ยน
เดียวก็ทำบุญได้ มอบผ้าทิพย์ให้ท่านนะ ผ้าได้ นะ บาทเดียวก็ทำบุญได้เอาเขียวๆดีสดชื่น
กับลงศพผู้ไร้ญาติขาดมิตรอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรม
อ่าแล้วเราก็จะนะให้พระอาจารย์นะนิมนต์นะอาราธนาสารพระยาโอ้โห อาเรียนเชิญจากพี่สาวต่อคิวแป๊บเดียวต่อคิวแป๊บเดียวเนาะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโต อ่ายืนได้เลยเนอะอ่ายืนก็ก้มอย่างเงี้ยอ่านิดเดียวจ้ะไม่ต้องนั่ง
สีแห่งความเป็นสิริมงคล ก็ใส่กันเข้าไว้บุญจะถูกจะแพงก็อยู่ที่แรงศรัทธา ถ้าเป็นแบงค์เขียว มันก็เหนียวซับถ้าเป็นแบงค์แบงค์แดง แหมมันแสลงในตา ถ้าเป็นแบงค์สีม่วงมันก็หน่วงใจถ้าเป็นแบงค์สีเทาคณะกรรมการเหล่าเทวดาก็เบาใจ เชิญกันได้สาธุชนคนชาวพุทธ ที่ไม่ยักหยุดเรื่องบุญทานการกุศล เกิดมาแล้ว เราอยู่ในมวลก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศล เอาไว้ใช้ในให้สวยงามอาลาอารามชีวิตจะได้สดใสสว่าง